เรียบร้อยครับแต้มที่5บ่วงหลังสุดท้ายแต้มสุดท้ายแต้มที่3ครับ สวยๆอยู่ครับ ไทยใส่เท้าๆกระดูกแนวผ้าแซ่บ ว้า โอ้ แต้มแรกมาแล้วครับ แต้มแรกอากาศเย็นๆครับพี่น้อง เอ้ย
เดี๋ยวไปสีขาจังหน่อยกิน
<laughs> บวชว่าสั่นโอ้ พ่อๆกันเลยกับปลาปลากับบ่ธรรมดาเด้อยามมื้อเช้านะ โอ้ ธรรมดาปลาไปครับหาแต้ม ยามมื้อเช้า สวัสดีครับผม พ้อกันคือเก่าครับ หาหนูพี่น้อง มื้อนี้มาทางโซนอำเภอเพ็ญครับ มันจะเป็นไงเพิ่งมาครั้งแรกครับปีนี้ บรรยากาศ ที่เราถ่ายเมื่อกี้แหละครับใส่บ่วงเสร็จแล้วครับมื้อนี้ รอยามพี่น้องมื้อแลงมันจะเป็นไง สัมภาระเสบียง มื้อนี้มาซีครับมื้อนี้นายพรานซีนายพรานของเต็มรถคือเก่าครับ มาสามก็เต็ม <laughs> มาซีก็เต็ม เอา เรียบร้อยแล้วพี่น้องใส่บ่วง ห้อยเขาเจ้าใส่ครับกระดาษ เป็นไงเขาก็ใส่แถวนี้ละ ถ้ารุ่นมาแรงครับ ไปครับ ในเวลาแล้วครับ รุ่นน้ำกันพี่น้อง ทีมงานคนล่าหนูเฮาสร้างไม้สิมานบ่ทีมงานสิมานบ่ เนาะ รุ่นไปน้ำกันครับ อากาศก็ เย็นอยู่ครับ ส่งเย็นๆอยู่ บ่ถึงกับหนาวครับอากาศพอดี กินของปลานอนหน้าเลยครับ <laughs> แต้มแรกมาแล้วครับ แต้มแรกของไฟนี่ของช้างไม้ ครับ แต้มแรก ยามบ่วงมาจนสิหมดแล้วครับ แต้มแรกมาแล้ว <laughs> หรือสิแม่นแต้มแรกแต้มเดียวแต้มสุดท้ายก็บ่จักนะครับพี่น้อง <laughs> เข้าถุงแล้วครับ นับหนึ่งได้เข้าถุงแล้ว โอ้บ่แห้วแล้วละคืนนี้ สำหรับสร้างไม้ครับ โอ้ของพานไหม สอง
สองเนาะ
ของป๋าไง
สอง
สอง ของสร้างไม้ <laughs> อีกหนึ่งแล้วแรงอยู่ดอกเขา <laughs> ถาพานขอด แล้วแรงย้อนอยู่ดอกเห็นว่าก็ได้
ได้หาแล้วตัวนี้ก็ได้
เอาทารุ่นของพรานขอด โอ้
ผมได้ตัวใหญ่อยู่ตัวนี้
ผลงานของพรานขอด
10เลย
10อยู่ดอก เอาหมานอยู่ดอกมื้อเนี่ย พี่กำลังเฮ็ดแนวกิน อ่อมหนูแซ่บๆพี่น้อง
แก้วเฮา
เป็นไงปลา หิวแล้วบ่
ฮะ แก้วเฮาไปใส่เบิด
อากาศเย็นๆครับพี่น้อง
เจ้า
เอ้ย อ่อมหนูพุ่นน่ะ
ไฟแดงเลยอยู่ข้างกระปุกเกียร์
มาครับมา พร้อมแล้วบัดนี้ พร้อมเสิร์ฟ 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 ร้อนๆ
หนูมีแต่ผัก ก็ขาว 40
เอ้ย แนวฟ้าเสียบ
เปรี้ยว
ฝนบ่ตกกะรินได้คือกัน ไปลุง
ฝนบ่ตกกะริน
เอามากินข้าว แนวผ้าแซ่บ ว้า เอ้ย มาครับ มากินข้าว
ฮ้อน
สวัสดียามมื้อเช้าครับ เอา <laughs> มาลุ้นกันต่อครับยามมื้อเช้า มื้อคืนก็บ่หมานเนาะครับ ได้ผู้ละแต้มสองแต้ม มีพรานขอดได้จัก 10 นี่แหละ พอได้ขัง เอามาลุ้นยามมื้อเช้าต่อพี่น้อง มีอาการพี่น้อง มีอาการ เอา นั่น นั่น เรียบร้อย เรียบร้อย แต้มแรกยามมื้อเช้าครับ เอา แต้มแรก ใส่สวยๆ เข้าถุง นับหนึ่งครับพี่น้อง แต้มแรก เช้านี้ <laughs> ส่งมีปลาติ่งพี่น้อง ปลาติ่ง ปลาติ่ง มีอาการ มีอาการ โดน โดน โอ้ โดน เรียบร้อย เรียบร้อยครับพี่น้อง เรียบร้อย แต้มที่สองเช้านี้ สวยๆอยู่ครับ ใส่เท้าๆ กระดูกอ่อนๆนี่พี่น้อง ใส่ปิ้งใส่ก้อยเลยดิ เอา แต้มที่สองยามมื้อเช้าครับ แต้มที่สามครับ บักเท้าของบักทองขาวครับ เอานับคือเก่าครับพี่น้อง พรานไหมเอาแล้วครับ
นี่ โอ้ย ไม่ติง ไม่ติงคิงเลย
ใส่ละ
<laughs>
ใส่อีแม่ สึกแล้ว พรานไหมสึกแล้ว ยามมื้อเช้า ใส่อีแม่ อีกแล้วครับ ว่าซั่น พรานไหม มันลูกแม่เดียวกันบ่ โอ้ แม่เดียวกัน ใส่อีแม่อีกแล้วครับ แต้มหนึ่งครับ บักเท้าของคือเก่า ท้องขาว แต่ว่าก็ตัวใหญ่อยู่ครับ นับคือเก่า <laughs> บ่วงหลังสุดท้าย แต้มสุดท้ายครับพี่น้อง <laughs> หลังสุดท้าย แต้มสุดท้าย ใส่ใหญ่กว่าอีแม่อยู่จักหน่อย <laughs> เรียบร้อยครับ แต้มที่ห้า บ่วงหลังสุดท้าย แต้มสุดท้าย ไปครับ ห้าแต้ม ยามมื้อเช้า เอา รอลุ้นของพรานขอด ของพ่อกับพรานไหมครับ
ไฟนก
เป็นไงปลา
หนูนัก
อีหยังล่ะนั่นน่ะ
หัวมัน เดี๋ยวแต่ศีรษะจักมันยังกิน
นก
ใส่ ปาด ถุงไผ่ก็ส่งหนัก
ๆ หนูนักเนาะ น้องเหลือ
โอ้
ลองเบิ่งตัว
ธรรมดา ปลา โอ้ เป็น 10 พุ้นวะเนี่ย แต่ยามมื้อเช้ามันบ่เนี่ย
แม่น
ปาดโธ่ สมใส่บ่วงเบิดเป็นหมื่นอีหลี <laughs> ไป บัดนี้ไปฮับพรานขอด อ๋อ ของพรานขอดยามมื้อเช้า
เกือบบวช
เกือบบวชว่าซั่น โอ้ พอๆ กันเลยกับปลา ปลาก็บ่ธรรมดาเด้อ ยามมื้อเช้า เป็นพระเอกอยู่เด้อ ปลาก็ได้ เอา ครบแล้วครับบัดนี้ เดินทางกลับบ้าน เดี๋ยวค่อยไปเช็คยอดรวมอยู่บ้านอีกเทื่อนึง